ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้น ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นระวังผู้แอบอ้างนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายนะครับ วิธีเอาตัวรอดก็คืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใคร แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับนะ เรามาดูกันในหัวข้อสบายๆนะครับ ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะได้สมหวังในสิ่งที่คุณรอคอย เออ สุดยอดวันนี้แนวโน้มดีนะ เชื่อมั่นว่าแนวโน้มดี คุณกำลังมีโอกาสจะได้สมหวังในสิ่งที่คุณรอคอย ผมจะทำนายเสี่ยงทายจากการใช้ไพ่ทาโร่ตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลเช่นเคยนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะทำนายไปตามตำราทำนายไปตามหน้าไพ่นะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค วันนี้มาดูกันว่าใบแรกคุณจะได้ไพ่อะไรนะครับ คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอย โอ้โห Devil ใบแรกก็ Devil เลยเอ็นดูจังเลยไพ่ใบนี้ทรัพย์สินทางโลกอ้าอุดมการมากิเลสตัณหากามารมณ์ว่ากันตรงๆตามความ Devil เป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายคุณไม่ต้องกลัว Devil ออกมาใบแรกแบบนี้ผมทำนายเอาตรงๆเลยนะ คุณมีของที่อยากได้อยู่ อาจจะเป็นของชิ้นใหญ่ หรือมีบางสิ่งบางอย่างคาใจ อยากจะได้สักทีสักครั้งในชีวิตอะไรแบบนี้ บ้านรถหรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ คุณมีความอยากได้อยากมีอยู่ ซึ่งใครๆก็อยากมีเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยบางคนกังวลฉันโลภเกินไปหรือเปล่า ฉันฝันสูงหวังสูงเกินไปหรือเปล่า ไม่มีอะไรเกินตัวตราบเท่าที่ยังเป็นความคิดที่สุจริตนะ ขออนุญาตแนะนำนะ ตราบใดที่เป็นความอยากได้โดยสุจริตไม่เบียดเบียนทรัพย์สินผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเองได้มาโดยชอบถือว่าทำได้ Devil นี้ไม่ดีไม่ร้ายบอกแล้ว ถ้าเราควบคุม Devil ได้เนี่ยเราจะมีทรัพย์สินทางโลกอย่างโอ้โหอุดมสมบูรณ์เลยมีเสน่ห์ด้วยนะ แต่ถ้าเผลอให้ Devil ครอบงำมันก็จะกลายเป็นกิเลสตัณหาความมัวเมา ก็ต้องแยกแยะดีๆ แต่ผมเชื่อว่าความต้องการของคุณเป็นความต้องการในเชิงสร้างสรรค์ ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวต้องการทรัพย์สินบ้านรถเพื่อมาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอะไรแบบนี้ ผมว่า Devil ใบนี้ให้คุณประโยชน์เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อืม โอเคเลย ใบแรกมาน่ารักเลย ทรัพย์สินทางโลก มีแนวโน้มจะอุดมสมบูรณ์ มีแนวโน้มจะสมหวังด้วยอยากได้อะไรจะได้ผมว่า นี่ไงเล่า โอ้ หกเหรียญ Six of Pentacles แม้ Devil จะขึ้นมาใบแรก แต่มีตามมาด้วยหกเหรียญ คุณเป็นสายบุญ คุณมีจิตใจเป็นธรรม แล้วก็คุณชอบการทำบุญ คุณชอบช่วยเหลือผู้คนหลายท่านชอบช่วยเหลือไปถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจเป็นบุญกุศล เพราะฉะนั้นบุญที่คุณทำไว้ ไม่ว่าจะบุญเก่าตามความเชื่อหรือบุญปัจจุบัน จะส่งผลให้คุณมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับนะ มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอยชัดๆเลยหกเหรียญเนี่ยตามตำราสากลว่าไว้ คุณมีโอกาสเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับ เออ คนเราสามารถเป็นได้หลากหลายบทบาทในคนคนเดียว เวลาเรามีเยอะเรามีเหลือเฟือเราก็เป็นผู้ให้ เวลาเราขาดแคลนหรือต้องการสิ่งใดเราก็เป็นผู้รับอะไรแบบนี้ ทุกอย่างมันจะสมดุลสมดุล balance กันไปเองนะครับ ประมาณนี้นะ คาดหวังสิ่งใดมีโอกาสได้สูงแล้วครับคุณครับ มาดูกันต่อนะครับ อืม ไม่ธรรมดาวันนี้ สองใบแรกก็สวยงามแล้ว แล้วก็ คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่รอคอย โอ้ได้แน่นอน ยินดีล่วงหน้าเลย รับด้วยคนนะ โชคดีมาแล้ว The World ออกมาดีงามไม่น้อยหน้าไปกว่าใบอื่นๆไพ่ทาโร่นี่ปกติ The Sun จะเป็นไพ่ที่ดีที่สุด ขอบอกไว้เลยว่า The World นี่ดีไม่น้อยหน้าไปกว่า The Sun The World นี่ความหมายตำราสากลว่าไว้คือ complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นอุดมสมบูรณ์ชัยชนะความเฉลิมฉลองใดๆก็แล้วแต่นะครับ และยังหมายความไปถึงโลกกว้างทางไกลทุกอย่างโลกทั้งใบอยู่ในมือคุณแบบนี้นะการได้ครอบครองสิ่งที่อยากได้โดยสุจริตนะย้ำนะ สิ่งที่อยากได้โดยสุจริตคุณจะได้ครอบครองอย่างแน่นอน นอกจากการได้วัตถุสิ่งของแล้วชีวิตของคุณชีวิตส่วนตัวคุณจะกว้างไกลออกไปสังคมกว้างออกไป มีโอกาสติดต่อต่างประเทศ การติดต่อต่างประเทศเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยากเพราะเรามีอินเทอร์เน็ตมีการสื่อสารที่สะดวกสบาย ท่านที่เป็น creator เป็นนักสร้างผลงานหรืออาชีพใดก็แล้วแต่ลองเอาผลงานลงอินเทอร์เน็ตออนไลน์ดูคุณมีโอกาสสร้างชื่อเสียงระดับประเทศระดับโลกไม่ได้โม้จริงๆ ความ The World นี่มีโอกาสนะ ดวงดีแล้วที่เหลือจะได้มากได้น้อยอยู่ที่คุณลงมือทำนะครับ ถ้าดวงดีนั่งเฉยๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะเออดวงดีแล้วลงมือทำเลยนะครับใครมีผลงานใดๆนำเสนอออกสู่สายตาประชาชนเลยมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสโด่งดังเออแล้วก็ คุณมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอยแค่สามใบแรกก็สุดยอดแล้วอะ มาดูใบถัดไปให้ชื่นใจกันดีกว่า โอ้โหเมื่อกี้ The World ตอนนี้ต่อด้วยสองไม้เท้า Two of Wands ชื่อเสียงคุณจะขจรกระจายจริงด้วยในเบื้องต้นนะตามความหมายนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อสองไม้เท้า Two of Wands ปรากฏออกมาคุณมีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักในแวดวงกว้างรอคอยสิ่งใดอยู่มีโอกาสสำเร็จตรงตามหัวข้อนี้เป๊ะคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสสำเร็จได้ดังหวังสมหวังตามบุญกุศลที่สร้างไว้นะครับนะประมาณนี้แล้วก็เรียกว่า คิดดีทำดีได้ดีอ่ะเออ สี่ใบแรกนี้บ่งบอกเลยว่าคิดดีทำดีได้ดีแล้วก็ โอ้โห The Emperor กราบงามๆใบนี้ออกมาแล้วทำนายได้นะ ตามความหมายตำราสากลความหมายแรกคือคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่ดีขึ้นสูงขึ้นเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้น แม้แต่บุญเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่ตามความเชื่อก็จะทำให้คุณมีความเติบโตทั้งทางโลกทางธรรมทางจิตวิญญาณใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อนี่คือความหมายแรก ส่วนความหมายที่สองก็คือคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจอะไรแบบนี้นะครับและความหมายที่สามคือถ้าคุณทำงานอยู่ในแวดวงของการใช้อำนาจสั่งการมีการบังคับบัญชาแบบนี้เช่นทหารตำรวจหรืออาชีพใดก็แล้วแต่ที่มีเจ้านายมีลูกน้องอะไรแบบนี้มีโอกาสเติบโตเป็นอย่างมากและราศีเมษก็เด่นนะครับราศีอื่นก็ดูได้นะเพราะนี่คือการเสี่ยงทายไม่จำกัดราศีดูได้ทุกราศีแต่ราศีเมษเด่นออกมากับ Emperor นะครับประมาณนี้เติบโตแน่นอนอืม แล้วก็ สวยงามจริงๆวันนี้ เวลาไพ่ดีๆออกมาเราก็ชื่นใจ โอ้โห สามถ้วย Three of Cups ยินดีด้วย ความเฉลิมฉลองออกมาละผู้คนชโยโห่ร้องชูถ้วยขนาดนี้ตามความหมายไพ่ทาโร่สากลอย่าไปตีความว่าสามเศร้านะไม่ใช่สามเศร้านะมันสามดาบเออสามถ้วยนี่คือเฉลิมฉลองนะครับนะคนละอันกันนะเฉลิมฉลองแน่นอนไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดอยากได้อะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีโอกาสเฉลิมฉลองมีโอกาสเป็นงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์มีโอกาสไปงานมงคลความยินดีปรีดาใดๆทั้งหลายมีโอกาสเกิดขึ้นในไม่ช้านี้และธาตุน้ำก็เด่นมากๆเลยโอเคไปดูกันต่อนะครับอือหือพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใบถัดไปจะเป็นอะไร โอ้โหสามไม้เท้าวันนี้ไม้เท้ามีทั้งสองทั้งสามเลยสามไม้เท้าสิ่งที่คุณรอคอยใกล้เข้ามาแล้วสิ่งที่คุณรอคอยใกล้เข้ามาแล้วนะครับตามหัวข้อเลยคุณจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยแต่ก็ต้องบอกไว้นะว่าการดูดวงนี้เป็นเพียงแนวทางไกด์ไลน์ชีวิตเท่านั้นไม่ได้แปลว่าออกมาแล้วจะได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แน่ๆไม่ใช่เราให้ความแม่นยำของไพ่ทาโร่ไว้ที่ระดับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่วาสนาแล้วแต่การลงมือทำของแต่ละท่านเผื่อใจไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความคลาดเคลื่อนอันเกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อืมบางทีเราดวงดีแล้วตั้งใจทำมาหากินเต็มที่แล้วทำความดีเต็มที่แล้วแต่คนแวดล้อมของเราสังคมของเราบริบทสังคมโลกทั้งหลายอาจจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆคลาดเคลื่อนได้บ้างไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นดูดวงเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับขอให้เชื่อมั่นว่าดวงดีแล้วทำดีได้ดีแน่นอนที่เหลือก็แล้วแต่วาสนาเดิมและวาสนาปัจจุบันนะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ ดวงดีไม่ต้องกลัวอะไรหรอกนะดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสว่างเหมาะแก่การลงมือทำความดีลุยเลยไม่ต้องรีรออย่าช้าถ้าดวงดีแล้วอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะผมพูดอยู่เสมอนะครับนะ ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้นต้องลงมือทำนะครับแล้วก็ โอ้โห Empress the Empress ไพ่ตัวแม่ตัวมารดาของไพ่ยิปซีออกมาแล้วเมื่อกี้มี Emperor คุณครับ มีโอกาสได้คู่นะ ท่านใดที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ อยากมีคู่คุณมีโอกาสได้คู่ไพ่คู่ออกมาแล้ว Empress Emperor ไม่ธรรมดาเห็นเห็นนะครับ คนที่คาดหวังเรื่องคู่ครองมีโอกาสได้คู่คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจคบหาถึงขั้นเป็นแฟนลงหลักปักฐานในอนาคต ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วแปลว่าคู่ของคุณดีมากส่งเสริมพากันเจริญก้าวหน้า ส่วนท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องการมีคู่ครองสองใบนี้ออกมาคู่กันแปลว่าคุณจะเจอ buddy ที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่จะมาส่งเสริมชีวิตกันได้อย่างสุดยอดไปเลย แล้ว Empress ยังมีความหมายเสริมเพิ่มเติมได้ด้วยนะ ตำราสากลว่าไว้ว่าใบนี้เมื่อ Empress ปรากฏออกมา คุณผู้หญิงมีโอกาสเติบโตในทางสังคม มีการยกระดับฐานะทางสังคมสูงขึ้นนะครับ บางท่านมีโอกาสขึ้นถึงเป็นคุณหญิงคุณนายระดับนั้นไปเลย เป็นมหาเศรษฐีไปเลย และถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ติดต่อธุรกิจติดต่อใดๆกับสุภาพสตรีเจริญก้าวหน้าดียิ่งดีมากๆประมาณนี้ และความหมายเพิ่มเติมให้อีกอย่างหนึ่งคนที่มีครอบครัวมีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสมีบุตรนะ เออ ถ้ามีความพร้อมจัดไป โอเค มาดูกันต่อ พลังงานดีงาม สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังนะครับกำลังจะได้สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังเร็วๆนี้ เออ พลังงานดีมาก โอ้โห เด็กถือดาบ Page of Swords ใบนี้เห็นเด็กตั้งดาบมาคุณไม่ต้องกลัว ผมทำนายดีจากบริบทวันนี้นะไพ่ออกมาดีล้วนๆวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเด็กถือดาบหมายถึงความตั้งอกตั้งใจความมุ่งมั่นในจุดยืนของคุณ อย่าวอกแวกหวั่นไหวกับคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ อย่าไขว้เขวไปกับสถานการณ์โลกอันยุ่งเหยิงไม่ต้องไปสนใจ คิดอ่านการใดไว้ทำให้ได้ตามแผนตาม plan แล้วชีวิตคุณจะได้ดีอย่างแน่นอน เออ อีกความหมายหนึ่งคุณจะได้บริวารที่เข้มแข็งด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ สุดยอดวันนี้ ชื่นใจละ ตั้งแต่ The World ตั้งแต่ Emperor Empress และสามถ้วยละดีทุกใบวันนี้ แล้วก็ โอ้โห ยิ่งนี่ก็ยิ่งดี Temperance Temperance ออกมาตำราสากลว่าไว้ว่า balance ชีวิตดีๆ อย่าสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง บริหารจัดการชีวิตให้ดี กินนอนกินอยู่หลับนอนพักผ่อน รักษาสุขภาพดูแลให้ดี แล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับ โอเค ไปกันต่อ พลังงานดีงามมากๆ อือหือไม่ธรรมดาวันนี้ สุดยอดไปเลยนะครับ เราทำนายกันตามหน้าไพ่นะครับ อืม ดีก็ว่าดี ถ้าเกิดมีไพ่ไม่ดีออกมาจะหาวิธีแก้ไขให้ แต่วันนี้ยังดีล้วนๆอยู่ ยังดีล้วนๆอยู่ พูดไม่ทันขาดคำสาธุ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีออกมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเป็นชายหรือหญิง คุณดูได้หมดนะ ไม่จำกัดเพศนะครับ ใบนี้ราชินีเหรียญเป็นตัวแทนของอภิมหาเศรษฐี นะคิดอ่านการใดหยิบจับการใดเรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เป็นตัวแทนของคนที่มีบุญวาสนาสูง มีบุญมาเกิดเป็นคนวาสนาดีแบบนี้ก็ได้ประมาณนี้ แล้วราชินีเหรียญกับ Empress เนี่ยยิ่งส่งเสริมกันซึ่งกันและกันเลย ทั้ง Empress ทั้งราชินีเหรียญคุณผู้หญิงคุณรวยจะรวยมาก คุณผู้ชายนารีอุปถัมภ์ล้านเปอร์เซ็นต์อ้าวรับไว้เลยนะครับ และธาตุดินก็เด่นเช่นกันนะครับ โอเคไปกันต่อนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้ยไพ่ดีอย่างนี้เราในฐานะผู้เปิดไพ่เราก็ชื่นใจกับคุณด้วยนะครับ ผมก็ถือว่ารับความโชคดีไปด้วยกัน เราจะมาโชคดีไปด้วยกันนะครับ อืม สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังแล้ว โอ้โห The Hermit อ่า เมื่อสมหวังมากๆ เมื่อมีความสุขมากๆ ก็ต้องรู้จักพักผ่อน The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาแนะนำเพิ่มเติมว่า เมื่ออิ่มหนำสำราญกับทางโลกแล้วอย่าลืมพักผ่อนบ้าง วันนี้เราได้ Devil ใบแรก อิ่มหนำสำราญทางโลก เมื่ออิ่มหนำสำราญทางโลกเต็มที่ก็เข้าโหมดพักผ่อนบ้าง Hermit ฤาษีนะ ปฏิบัติธรรมอะไรว่าไปนอนหลับพักผ่อนกินนอนสวดมนต์อะไรก็ว่าไปใช้ชีวิตให้สมดุลอ่าทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียอะไรแบบนี้ แล้วคุณจะมีความสุขอย่างยั่งยืน โอเค ไปกันต่อ พลังงานดีงามมากเลยวันนี้ โอ้ สุดยอด ถูกใจถูกใจ กดไลค์ล้านครั้งเลย เออ <laughs> จะได้อะไรต่อไปมาลุ้นกันขออีกสักสองใบ โอ้ The Moon คุณกังวลอะไรหรือเปล่า ดวงดีแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ บางท่านดวงดีแต่ยังแอบกังวล ผมเข้าใจ เพราะว่าคำว่าดวงดี อาจจะไม่ได้แปลว่าเห็นผลปุ๊บปั๊บทันใจ คุณอาจจะสงสัยในใจว่า เฮ้ย มันจะจริงเหรอ มันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอ อะไรแบบนี้ถูกไม่ถูก เออ ลดความลังเลสงสัย ไม่ต้องสงสัย คนเราตามความเชื่อนะ ทั้งเรื่องดวงชะตา ทั้งหลักจิตวิทยา ทั้งด้านวิทยาศาสตร์นะ คิดอะไรได้อย่างนั้น เชื่ออะไรได้อย่างนั้น ถ้ากังวลแล้วมันจะเกิดขึ้นจริง อย่าไปกังวล ลดความกังวลให้ได้ ทำใจให้เบิกบานเข้าไว้ดวงดีแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน ถ้าใครคิดมากตอนกลางคืนนอนไม่หลับ ลองหากิจกรรมทำหรือหาวิธีใดก็แล้วแต่ นอนหลับให้ได้พักผ่อนให้เพียงพอ ลดความกังวลแล้วคุณจะสมหวังเร็วขึ้นอีก อ้าว คอยดูนะ โอเค มาดูใบสรุปส่งท้ายกันแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา ใบสรุปส่งท้ายขอสวยๆ งามๆ สักหนึ่งใบวันนี้จะได้ไพ่อะไรมาเสี่ยงทายไปพร้อมๆกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างสวยงามเลยนะ ส่งท้ายทั้งทีนะ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups ยินดีด้วย คุณจะเป็นที่รักของหมู่มวลมนุษยชาติ เป็นที่รักของทุกคน ที่รักของทุกสรรพสิ่ง ที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เทพเทวดา สิ่ง สิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายตามความเชื่อจิตวิญญาณทั้งหลาย รักคุณ คุณจะถูกยกย่องให้เกียรติเป็นอย่างมาก และมีชีวิตที่เรียกว่าเจริญก้าวหน้าอย่างไม่หวือหวา ไม่ต้องลุ้นระทึกจนเกินไป จะมีชีวิตที่สุขสบายอุดมสมบูรณ์แบบคาดหวังได้และมั่นคงระยะยาวรับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ยินดีด้วยมากๆ ขอบพระคุณทุกการติดตาม และขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ